คณะกรรมการเพื่อเข้ารับการประเมินสถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยความยินดียิ่งครับ ขออนุญาตครับ
อยู่ไกลๆเหมือนแม่หญิงเหนือเลยนะเนี่ย
เพื่อให้การปฏิบัติกิจกรรมประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
คณะกรรมการ ท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา
ภาคเรียนนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เหลือเวลาอีกไม่นานเราก็จะทำการสอบนะครับ ก็ฝากเตือนเตือนลูกๆนะครับ ที่อยู่ปวชสาม
ของวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สืบเนื่องจากว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาได้ในครั้งนี้ ขออนุญาตนะพวกเราทุกคนขอแนะนำคณะกรรมการก่อนท่านผู้ในการประทีปอนิบลครับท่านที่สองท่านเป็นผู้อำนวยการสวัสดิ์ช่างสุรินทร์ท่านผู้อำนวยการอภิชาติกุณธานีครับท่านที่สามนะเป็นท่านรองผู้อำนวยการจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ท่านรองธีรชัยภูทองครับท่านที่สี่ท่านเป็นผู้อำนวยการเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิมายท่านรองพรทิพย์ภักดีนอกครับ ท่านที่ห้าท่านเป็นรองผู้อำนวยการ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ครับท่าน รองปริดาศรีตุรานุครับ และผมครับประยูรป้องศรีดาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิมายครับ ประธานคณะอนุกรรมการประเมินการศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ผมนักศึกษาวิทหารอภิวัฒน์เหวชัยภูมิ เป็นประธานชมรมนักศึกษาวิทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและคณะกรรมการ ไปยังวงเวียนหน้าพระวิษณุกรรม และห้องประชุมพญาแล ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เทคนิคชัยภูมิ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิขอต้อนรับคณะทำงานรับรางวัลพระราชทาน ทุกท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายกรกฎ ธรรมรงค์และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งรางวัลอันทรงเกียรตินี้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราชาวเทคนิคชัยภูมิ เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
Certification Program, Higher Vocational Certification Program, and Bachelor's of Technology Programs.
大家好，我叫刘成，我是ชัยภูมิ职业技术学校高等职业教育一年级的学生，或者你也可以把我们学生叫做 C T C。
ในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะทำงานวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ดิฉันมีความภาค
เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ทั้งหกท่าน เคารพท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย เทคนิคชัยภูมิ ท่าน ผู้มีเกียรติ
ของพ่อเมืองชัยภูมิ ท่านประธานคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับอาชีวศึกษา
ทำให้มีผู้ติดตามพวกเราเพิ่มมากขึ้นถึง สองพันสองร้อยสิบหก คน
ยาเสพติดเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง
เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ จุดเจ็ดเจ็ด สามจุดเจ็ดหก สามจุดแปดห้า
ชูดอกออกบานสวย ดอกยอดอ่อน
ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย เทคนิคชัย
เรื่องสามปีที่หก เราก็มีการทำงานร่วมกันกับทางอาชีวะที่เป็นอาชีวะ
อาชีวศึกษา กราบเรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค
ประเมินสถานศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน คณะกรรมการทุกท่าน
ชุมชนหนองมะเท่าได้เป็นเครือข่ายของ ชมรม To Be Number One
ผู้บริหารคณะครูเจ้าที่ นักเรียน
ปวช หนึ่ง สามจนถึงปวสเลยค่ะในสาขาวิชา อิเล็กทรอนิกส์
งามความดี กว่า แปดสิบ ปีในวันนี้ขอฝากเป็นบทกลอนค่ะ
จังหวัดชัยภูมิ ตัวแทน จากส่วนราชการต่างๆเขต ความรับผิดชอบของกลุ่มจังหวัดแปด ซึ่งจะมีอยู่สี่จังหวัดด้วยกันคือนครกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาได้ดำเนินการคัดเลือก นักเรียนนักศึกษาและก็ สถานศึกษาเพื่อที่จะเข้ารับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
การรับนักเรียนนักศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนใหม่ เกิดความสนใจ และเกิดความเข้าใจ จนปฏิบัติงานได้ตามหลักสูตร เพื่อก้าวสู่ตลาดแรงงาน
คณะกรรมการได้เดินเยี่ยมชมนะคะบูธของสุพินปานาสุนทร หนึ่งท่านเลยนะคะเป็นหุ่นยนต์เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ
แบบแบบเมื่อวานนี้ ต่อไปคือใช้ไฮดรอลิก ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องแล้วก็เป็นเครื่องธรรมดา ห้า อ๋อ
เวลาเวลาจะเชื่อมอันนี้เชื่อมนี้นะครับ
ปฏิภาณในครั้งนี้นะคะ ได้แสดงถึงศักยภาพของวิทยาลัย
ไม่ใช้เชื้อเพลิงไม่ใช้ไฟฟ้าครับใช้พลังงานลมนะครับ ทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้
อันนี้ก็ มา ท่านนายกให้ประมาณมาห้าหมื่นนะเนี่ย
ค่ะซึ่งตอนนี้ท่านประธานคณะกรรมการนะคะ อยู่ บูธหลักสูตรระยะสั้นงานปรับ
สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ได้ค่ะ สามารถช่วยเราค่ะ ก็เราได้ช่วยสนับสนุนค่ะจนเครือข่ายของเราสามารถเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศได้ค่ะ
จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ในส่วนของชมรม ของทางเทคนิคชัยภูมิก็เป็นต้นแบบ
เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพค่ะ เรียนประธานและคณะกรรมการ คณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งส่วนที่ซึ่งก่อนที่เราจะได้รับฟังคำชี้แจงของท่านคณะกรรมการนะคะ ขอเชิญทุกท่านได้รับชมวีดิทัศน์นะคะ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในภาพรวมของวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ขอเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ด้วยความยินดียิ่ง และนักเรียนนักศึกษา ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ได้อย่างมั่นใจ และพัฒนาสังคมเป้าหมายของการจัดการศึกษา และสนับสนุนการ
คณะครูบุคลากรทางการศึกษาวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนะ เรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับ ครั้งนี้เป็น
สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ใกล้เคียงวัด รองรับ
เอาหมดเลยทั้งเกียร์สองเล่มผมเห็นละสองเล่มแล้วนะสองเล่ม อยู่ก็เอา
กิจกรรมอะไรในโครงการนั้นสามีคนทำเท่าไหร่เราเรียกปัญหาแค่นี้แหละเราไม่ถามว่าของ